เอ๊ะอะไรกุ้งกุ้งกิ้งกิ้งกุ้งกุ้งมากุ้งกุ้งกุ้งเก้งอะไรเนี่ยพี่เคน
ครับผม
ทำอะไรครับเนี่ย
เอ่อทำหมาถามครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
โจโจ
อะไรเนี่ย
ไอ้จูนกลองจูนกลอง
แล้วคุณแล้วอะไรอ่ะกล้องถ่ายตรงนู้นนั่งหันหลังทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ก็อยากให้กล้องเห็นนะนี่ครับอุปกรณ์ที่เราบอกเมื่อกี้ว่า
อ๋อตั้งแต่ต้นรายการเนี่ย
ใช่ที่หลาย ๆ คนสงสัยว่าเอ๊ะนี่คือแพ็คลิงก์ของเอ่อ
<laughs> มือกลองหรือเปล่า
มือกลองหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะหรือไม่ใช่เครื่องคิดเลขใด
เนี่ยนะฮะ
ๆ มันคือ tuner ครับ
อ๋อ
อืมมาจากทางภาคเหนือไง tuner
คือช่วงนี้ช่วง
ไม่น่าเล่นน่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เนอร์อย่างนั้น
<laughs> ใช่คือคือในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราตั้งกลองเนี่ยมันจะต้องใช้หูอย่างเดียวซึ่งมันจะต้องเอ่อมีประสบการณ์มากพอสมควรถึงจะพอจะฟังออกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้เรามีเครื่องมือตัวเนี้ยมาช่วยให้สำหรับมือกลองเนี่ยง่ายขึ้น
ครับ อืม ครับ
เพราะว่ากลองเนี่ยเวลาจูนมันไม่เหมือนจูนสายกีตาร์สิใช่ไหมสายกีตาร์มันยังฟังง่ายมันเป็นโน้ตเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับผม อืม มันยัง อ่ามันมีมันมีโน้ตตัว E ตัว B ตัว
อ่ามันฟัง
G
มันเทียบง่ายโดยเฉพาะเครื่องตั้งสายของกีตาร์ก็จับเสียงได้ง่ายเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับกลองเนี่ยเป็นเรื่องที่ฟังยากมากจริงๆว่าหมุดนี้จะต้องเท่ากับหมุดนี้เนี่ยเสียงมัน
ครับ
งึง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 ไปหมดเลย
มัน คือมันไม่มีค่ากลางตายตัวด้วยว่าไอ้กองเนี่ยจะโน้ตอะไร
ใช่ใช่มันคือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วแล้วก็ทีนี้
ถูกไหม อ่า
เราจะจูนกลับมาที่เดิมได้ยังไงล่ะ
ครับ
เออถ้าเกิดความชอบแต่ละคนเราก็มีเครื่องมือตัวนี้ครับ
ครับ
นอกจากที่จะช่วยให้เราจูนตรงกันทุกหมุดแล้วมันยังสามารถจำได้ว่า
อืม
เสียงที่เราชอบอะคืออะไร
อ๋อเพ่ราะฉะนั้นนี่คุณผู้ชมเครื่องนี้ดูดีๆเลยนะฮะสำหรับน้องๆที่มีปัญหาเรื่องการตั้งเสียงกลองเนี่ยนะฮะ
อา ครับผม ใช่ที่ถามมันเข้ามาเยอะว่าพี่ตั้งยังไงพี่ตั้งยังไงพี่ตั้งอย่างนี้แหละครับ
ครับผมคือใช้เครื่องนี้เนี่ยนะฮะอำนวยความสะดวกได้แทนที่จะใช้หูตัวเองฟัง
ใช่ครับ อืมแต่สุดท้ายครับอย่าลืมเราต้องใช้ความเป็นมนุษย์ของเราในการตัดสินใจฟังว่าอันนี้ดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบอีกทีหนึ่ง
นะ ครับ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งกลองสมมติว่าน้องๆเนี่ยไปตามห้องซ้อมหรือว่าไปเล่นที่ไหนแล้วแบบเฮ้ยพอตีกลองปุ๊บเสียงมันแป่งแป่ง
อืม ครับ อืม เออเสียงมันแปลงๆจะทำยังไง
แป่ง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 นี่เป็นยังไงฮะเสียงแป่งแป่ง
ก็อย่างตอนนี้ผมจูนไว้ จูนไว้เป็นหลักละว่า
อ่า
เสียงดีประมาณนี้นะ อ่าแล้วเราก็ล็อกไว้ที่เลข คืออันนี้มันจะตั้งเป็นเลขเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราชอบนะครับเราก็ตั้งไว้ที่สมมุติเราตีไปแล้วเราชอบเสียงที่ความความตึงที่เลขหนึ่งร้อยยี่สิบหก
ครับ อ่า
นะครับเราก็ล็อกเลขเอาไว้ปุ๊บ
ครับ ที่ร้อยยี่สิบหก
เสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าเราก็อยากให้ทุกหมุดเนี่ย
ครับ
เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกหมดถ้ามันไม่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ยมันก็จะเพี้ยนแป่งๆดังนี้เดี๋ยวผมสมมุติให้อ่ะ
อ่า อ๋อ
ผมคลายออก
อ่าคลาย
เมื่อกี้มันตุ้งๆนะใช่ไหม
ครับ
นี่ นี่เพล
โอ้อันนี้
อันนี้เพล
อันนี้ไม่ใช่เลยซาวไม่ได้
อ่าแล้วซึ่งเอางี้เอางี้พี่เต๊ปไม่เคยตีกลองใช่ไหมพี่เต๊ปมาลองลองเล่นดู
ครับ ไม่เคยครับ คือเดี๋ยวก่อนนะคนที่ไม่ตีกลอง
ไม่ต้องมือกลองก็ได้
ไม่ตีกลองก็ตั้งเสียงกลองได้เหรอ
อ่ะได้ดิ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะลอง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 
อ้าวอ้าวอ้าว
ลองลองลอง
ครับผม
อ่ะแต่ทำไงอ่ะ
อันนี้อันนี้อ่ะเสียงที่มันไม่ใช่ก่อน
อ่ะ อืมอ่า
มันจะแผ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 ะอย่างนี้
ใช่มันแผลๆเหมือนใช้งานมาม่ามันจะแผลๆครับ
ครับผมไอ้กอง
ครับผมหนังครับผมพูดถึงหนังครับครับ
กองหรืออะไรครับผม
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคุณต้องมีกุญแจ
ฮะ ครับผมกุญแจบ้านได้ไหมครับผม
อ่าฮะ ไม่ได้ครับผมกุญแจกลอง
อ๋อเหรอครับ
อ่าลองดูที่นี้
ก็ทำการบิด
ใช่ครับ
อ่าคือต้องตั้งให้มันใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยยี่สิบหก
ใช่ แต่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องตีที่ใกล้จุดใกล้ๆเดิมแล้วก็น้ำหนักใกล้ๆเดิม
อ๋ออย่างนี้ตรงนี้
อ่านี่อาจจะต้องฝึกฝนกันนิดนึงครับลองดู
อ่า น้ำหนักประมาณนี้
อ่า
อ่า
ต้องขึ้นหนังก่อนให้มันมีเสียงเพราะตอนนี้มันฟังไม่ออก
อ๋อโอเค
ขึ้นนิดนึงอ่าขึ้นนิดนึงก่อนอ่าขึ้นทุกหมุดเลยครับที่ที่คลายออกเมื่อกี้
ขึ้นมาระดับหนึ่งก่อน อ่า อ่า
อ่า
นะฮะ
หลังจากนั้น
น้องๆน้องๆดูไว้นะครับ
อันนี้ไม่ต้องครับอันนี้ไม่ได้คลายครับ
สำหรับมือกลองนะครับ
อ่าลองตีได้เลยครับ อ่าจะเห็นว่าเข็มมันมัน มันจะมาที่ใกล้ตรงกลางละ
ใกล้แล้ว
อันนี้มันลบอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าตรงนี้เราต้องตีให้น้ำหนักเท่าเดิม
เห็นใช่ไหมครับว่ามันลบมันลบอยู่แสดงว่าเสียงต่ำไปเราก็หมุนขึ้น
ครับ อ่าเราบิดขึ้นนิดนึง
อ่า
แล้วก็ตั้งใหม่ ใกล้เคียง
ใกล้เคียงแล้วอีกนิดนึงสูงไปหน่อยสูงไปหน่อยสูงไปหน่อย
อีกนิดนึง สูงไปหน่อยเอาลง
สูงไปหน่อยต้องเอาลงครับ สูงไปนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
อีกหน่อยนึงปึ๊บ อ่าต่ำไปหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวผมช่วยหมุนอ่า
โอ้ยเอาดีไม่ได้แน่เลยทางเนี้ย
อ่า
อ่า
อ่า ได้แล้วประมาณนี้
ให้มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งหรือ ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ยโอเค
คือประมาณลบลบจุดห้าไอจุดห้าเนี่ยโอเครับรับได้อยู่คือไม่ต้องศูนย์เป๊ะก็ได้
ครับผม
อ่าอ่าลองดูลองดูอีกหมุนหนึ่งครับ
อ่าก็ อีกอีกหมุดหนึ่ง
อ่า
ให้มันใกล้เคียงกัน
ใช่
อันนี้อ่าอย่างนี้โอเค ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ประมาณนี้เอาขึ้นมานิดนึง
อ่าอ่าเอาขึ้นนิดนึงแล้วกัน อ่าผมว่าประมาณนี้น่าจะพอได้อ่าทีนี้ลองตีตรงกลาง
อ่า
ฮะ
อ๋อ
กลับมาเสียงดีอีกแล้ว
อ่า
จริงๆจริงๆผมอยากจะคลายให้ดูทุกหมุดเลยแต่ว่าเวลามันไม่พอก็คือทดทดสอบให้ดูว่ามันกลับมาได้ที่เดิมจริงๆเอ
มันไม่พอ ครับผม
อนะฮะ
อ่าทีอ่านี่อย่างงี้ไม่แผะแผะเหมือนเมื่อกี้แล้ว
อ่าไม่แผ่แล้วเห็นไหมง่ายเลยทีนี้การจูนกลองก็เร็วขึ้น
โอ้โหเออ ครับ
ง่ายขึ้นแต่อย่าลืมความเป็นมนุษย์เพราะเราต้องตัดสินใจว่าไอ้เสียงเนี้ยไอ้ตุ้งๆเนี่ยมันชอบหรือเปล่าถ้าไม่ชอบเราก็ขันทุกหมุดขึ้นนั่นเองแค่นั้นเองนะครับใครสนใจนะฮะก็ลองไป
ครับ ครับผม ครับผม
search คำว่า Drum Tech Center ครับเจอเลยเครื่องนี้
ครับผม
แน่นอน
แพงไหมแพงไหมเครื่องนี้
ก็ก็ลองไปถามที่ร้าน
ลองหาพี่ร้าน
มีฟังก์ชันอีกอย่างอื่นเยอะแยะไปถามที่ร้านละกันนะครับผมอ่าโอเค
ครับ นะครับโอ้โหเป็นประโยชน์มากนะครับขอบคุณพี่เคนตบมือให้พี่เคนทีนึงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณดอมเทคด้วยนะฮะที่เอามาให้ทดลองกัน
นี่เป็นวิธีการ ครับผมจูนกลองนะครับน้องๆลองดู
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี